ครับผมมาเก็บมะเขือขื่นนะครับ เก็บมะเขือขื่น ต้นนี้ ครับ ผมจะเอาเฉพาะลูกเล็กๆนะครับเพราะว่า มันจะไม่ขื่นเยอะ อ่าลูกอื่นก็เอาไว้ให้คนอื่นเขากิน นะครับมะเขือขื่น อ่าอยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่ข้างทางเลยครับ ที่ผมเดินออกกำลังกายทุกวันนี่ครับ ไปสักกำครับ ลูกลูกใหญ่ไปเอาเพราะมัน จะคืนๆเยอะ สักลูกสองลูกครับ กินอยู่แบบสมัยโบราณครับจะได้ ทุกวันนี้ก็ สารพิษเยอะนะครับ แค่นี้พอแล้วครับ เมื่อกี้ก็เก็บยอดตำลึงทองตรงนู้นครับ ยอดตำลึงทอง นี่ครับมะเขือเยอะ เกิดเองตามธรรมชาติครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น นี่ครับยอดตำลึงทอง นี่ครับแบบนี้ ตำลึงทอง นะครับ ไปเก็บผักอีกอย่างหนึ่งครับผักหม ผักหมครับ นี่ผักหมน้อย อันนี้เป็นผักหมน้อย นะครับนี่ต้นแบบนี้ ผมก็จะเด็ดเอาจะ นี่ ผักหมน้อยครับ เก็บสักกำ แล้วก็ไปเก็บผักหมใหญ่สักอีกสักกำนึง นะครับผมไม่ได้ถอนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะได้เกิดอีก มันเป็นสมุนไพรเลยครับก็เลยเอา ไป ครับ เก็บ อันนู้นนิดอันนี้หน่อยครับก็ จะได้กิน ระหว่างทางกลับบ้านที่มาออกกำลังกายครับ วันละ ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ นี่คือ ผักหมใหญ่ นะครับต้นใหญ่นะ นะครับเพื่อแถวนี้ นู่นครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ อ่ะครับผมเดินลัดมาเนี่ย ทาง ทุ่งนา ครับ วันนี้หลังนกกระจาบ นกกระจอกนกอะไรไม่รู้ เดินมาตามทุ่งนาครับนี่มาเจอผักบุ้งนาก็จะเก็บไปสักสองสามยอดครับ นี่นะปลอดสารพิษ นะครับเก็บพอไปกินครับ เอาไปก็ มันมียอดสี สีแบบนี้นะครับสีม่วงๆนี่นะ กับยอดสีขาวๆครับนี่ กับยอดสีขาวๆนะนะครับ นี่ยอดสีขาวนะครับ สองแบบครับ อ่า นี่ปลอดสารแน่ๆนะครับ <laughs> อ่า กินอยู่แบบโบราณโบราณครับ ยอดไป อ่าพอแล้วครับนี่ ไปต้มกินกับ ส้มตำครับอ่าวันนี้ผมจะตำส้มตำนะ นี่ ค้างบวบยวน นี่ครับผักผมวันนี้ ผัก ตำลึงทองนะครับ ผักหมแล้วก็ผักบุ้ง สามผัก ค้างบวบพิวร นะครับตาม หัวไร่ปลายนาเนี่ยครับ ธรรมชาติจริงๆครับเนี่ย นี่ผักบุ้งครับผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งนานะครับเนี่ย อยู่ในบึงเนี่ยในหนองน้ำเนี่ยครับเนี่ย นาข้าว นะครับ นี่ครับอากาศท้องไร่ท้องนา นะครับ ก็ ออกไร่กำลังกายเสร็จก็เดิน นะครับสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อย นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ในคลองนี้ก็จะมีนี่ครับ ผักพายนะ ร่องน้ำนู่นไก่เห็นผักพายครับ แต่วันนี้ยังไม่อยากกิน มีผักเยอะแล้ว โอ้หญ้าเยอะมากครับ คนมี ควายน่าจะมา ตัดมั้งเนี่ยนะครับ หญ้าเยอะมากครับตรงนี้โอ้โหได้เยอะเลยเนี่ย เป็นคันรถครับ อืม นี่ครับ อันนี้เป็น บ่อปลา นะ บ่อปลาครับโอ้ โอ้ต้นตำลึงทองครับเนี่ย มีผักบุ้งนาก็มีแล้วครับ นี่ นี่ต้นตำลึงทอง งามเลยครับ เอาไว้ก่อน นี่ผักบุ้งนาครับโอ้เต็มเลย นะครับ ข้าวออกรวงแล้วครับ เนี่ยถุงนี้ออกรวงแล้ว ครับ ชื่นชอบบรรยากาศบ้านๆนะครับ ก็ กดเข้ามาดูครับ ป๋ายุทธ Channel ครับ ได้ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เมืองพระชนกจักรี นกมีนกด้วย มากลับเข้าบ้านเตรียมตัว สวัสดีครับ ป๋ายุทธ Channel ครับวันนี้ กิน ส้มตำครับส้มตำใส่มะเขือคืนนะครับ ใส่มะเขือคืน มีผักลวกครับมีผักหม แล้วก็ยอดตำลึงทองที่ผมเก็บมาเมื่อเช้า นะครับที่ผมที่ผมออกกำลังกายผมเดินเก็บมานะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ อ่า ก็ก็มีแหนมครับอ่า จะพยายามกินอยู่ให้เหมือนคน อ่าสมัยก่อนนะครับคนโบราณเขากินกันเนี่ย ทำไมถึงอายุยืนไม่มีโรคมีภัยครับ กินผักกินนี้ครับ มาครับ เออมะเขือคืนที่ผมเก็บมาครับมีลูกเล็ก น่ากินครับ มาครับลุย อืม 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 ตำลึงทอง อันนี้ จะออกหวานครับ ไม่มีเฝื่อนไม่มีฝาดไม่มีขม อืม อร่อย มะเขือคืน ป่านนี้ไม่มีไอ้กินหรอก ไปกินทาโร่ไปไปกินทาโร่บ้านไป อืม ปรุงนาลวก อืม อืมอืม ไม่มีอะไรกินหรอก อืมอืม อืมอ่ะ กินไม่ได้ อืม ปลานีมาสังเกตการณ์ครับ ปลาทูไม่มีลูกไม่มีทู ผักหอม อืม หวาน อืม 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 อืมไม่คืนครับ ผักหอมผักอะไรเนี่ย ถ้าเจอตามไร่มันก็อย่าไปฉีดทิ้งครับอย่าไปฆ่าทิ้ง ไปต้มจิ้มพริก อืม นึกถึงวัยเด็กเลย ไปเอา หาหญ้าให้ควายก็เก็บ ผักมากินด้วย อืม โอ้บางลูกขื่นมากครับโอ้ มัน เป็นพันนะนะก็คือขื่นขื่นตั้งแต่เกิดเลย สุดยอดจริงๆครับ ตำลึงทอง ผักต้มสุดยอดครับ ของคู่กัน ผักต้มกับ ส้มตำ แซ่บมากครับ แซ่บมากจริง มะละกอก็ตำไม่เยอะครับพอกินหมด หรือว่าจะหมดป่ะไม่รู้ <laughs> จัดกับแหนมเลยครับนี่ อืม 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 ขมขื่นสุดๆ มะเขือขื่นพันธุ์ขาวๆนี่ ขื่นกับพันธุ์เหลืองครับโอ้สุดยอดมาก แบบนี้ไม่ค่อยขื่น ผักนี่ยังเหลือนะครับผมแบ่งไว้ แบ่งไว้ เพราะมันเยอะมากผมเก็บมาเยอะนะครับเราก็ลวกแล้วได้เยอะ ดื่มน้ำก่อน มื้อเช้ารวบมื้อเที่ยงครับ เผ็ด อืม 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 ตำพริกแห้งครับ ก็เลยเผ็ด พยายามจะกินข้าวน้อยลง แล้วก็เน้นพวกผัก ม เค็ม ไม่ไหว ตำเองเค็มเอง กินผักก่อน มีหญ้าด้วยครับ ธรรมชาติมาก อืม อีกสักคำสองคำครับ ผักนี่ผมก็จะเก็บไว้กิน ใส่ฟิตด้วยครับ อืม เผ็ด นกร้อง หอม ตำลึงทองเยอะมากครับหน้านี้โอ้สุดยอด อืม อืม โอ้ย ต้องนั่งก็ปอปากครับเผ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับโอ้เผ็ดมาก แต่ก็ แซ่บมากครับ ผักเก็บไว้ครับ แซ่บสุดๆครับ อืม อย่าลืมต้นผักผักหมนะครับ ผักหม ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรครับ ที่ผมไปดูตอนต้นคลิป ผักหม และ ตำลึงทอง ครับ กินได้ นะครับ ขออนุญาตจบตรงนี้ครับ สวัสดีครับ